สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการเฉลยข้อสอบจริงจากสถาบันกวดวิชาติวนาสิทธิ์ตำรวจนิด้าเฮ้าส์นะครับ ในเรื่องของเซตข้อ 33 นะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นข้อสอบถูกผิดนะครับ โจทย์กำหนดว่า A เป็นเซตของ 1 2 แล้วก็มีเซต 1 2 B คือเซต 2 3 แล้วก็ 2 1เขาถามว่าข้อใด ต่อไปนี้ถูกนะครับ ให้พิจารณากอไก่เราจะมาเริ่มกอไก่ก่อนนะครับกอไก่นะครับเขาบอกว่า A union B เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด 4 ตัวจริงไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเอา 2 อันนี้มา union กันนะครับ การ union กันคืออะไรครับ การ union กันก็คือการที่เราเอาตัว ทั้งหมดมารวมกัน ตัวไหนซ้ำกันแล้วก็เอามาแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งจากตัวนี้เราจะเห็นว่า A มี 1 2 กับเซต1 2 ใช่ไหมครับ B มี 2 3 กับเซต1 2 ซึ่งตัวที่เหมือนกันเนี่ย ก็คือ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้ ทำไมถึงว่าเหมือนกันครับ เพราะ ตัวนี้ที่เหมือนกันเพราะว่าเซต เวลาสลับที่เราก็ถือเป็นตัวเดียวกัน จึงนับเป็นอันเดียวนะครับ ส่วนอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ก็คือ 2 เพราะฉะนั้นเวลามันยูเนียนกันนะครับ ก็เลยมีเซต1 2 3 และ เซตของ 1 2 ครับ เพราะฉะนั้นมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวครับ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นกอไก่ก็ ถูกนะครับ ทีนี้มาดูขอไข่นะครับ ขอไข่เขาบอกว่า A union B และ A intersect B มีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะครับเราได้แล้วว่า A union B เนี่ยมี 4 ตัว ทีนี้เราจะหา intersect กันนะครับ intersect ก็คือเอาตัวที่เหมือนกันมาตอบนะครับ เพราะฉะนั้นจากที่เห็นนะครับ ก็เอาตัวที่เหมือนกันมาตอบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น A intersect B ก็คือ ตัวที่เหมือนกันมีอะไรบ้างครับ ก็มีเลข 2 กับมีตัวนี้ตัวเซตที่หน้าตาแบบนี้นะครับ คือเซตของ 1 และ 2 หรือ 2 และ 1 ก็ได้นะครับ คือตัวเดียวกัน ซึ่งก็หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น A intersect B มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวครับ มี 2 ตัว ดังนั้นเขาบอกว่า A union B และ A intersect B มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน ซึ่งเราหามาแล้วได้ไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นขอไข่ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 2 นั่นเองนะครับกถูกและขอผิดนั่นเองครับ